สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เจนจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสุนัขเก่าแก่ที่สุดสายพันธุ์หนึ่ง ที่มีขนาดใหญ่ ขนฟู ใช้สำหรับลากเลื่อนในเขตอาร์กติก นั่นก็คือสุนัขสายพันธุ์อาลาสกันมาลามิวครับ โดยมีความเป็นมาคือ เป็นสุนัขลากเลื่อนแถบอาร์กติก ได้ตั้งชื่อตามชาวเผ่าพื้นเมืองอินนุย ที่มีชื่อว่ามาลามิว ผู้ซึ่งตั้งบ้านเรือนอยู่แถบชายฝั่งโคเซบูเซาส์ทางตะวันตกตอนบน阿拉สกา ก่อนที่จะตกมาอยู่ภายใต้การครอบครองของสหรัฐอเมริกา ลักษณะทั่วไปของสุนัขพันธุ์นี้คือ อกลึก กล้ามเนื้อแข็งแรงมาก เมื่อยืนตรงมีความสง่างามหัวเชิดสูง สายตาแสดงความตื่นตัว อยากรู้อยากเห็น กะโหลกศีรษะกว้าง หูตั้งเป็นรูปสามเหลี่ยม กระบอกปากเรียวเล็กน้อย ไม่แหลม ไม่ยาว แต่ก็ไม่สั้น ขนชั้นในอ่อนนุ่มขนชั้นนอกหยาบหนา มาลามิวมีหลายสี marking บนหน้ามีลักษณะเฉพาะ สีบนหัวมีลักษณะเหมือนสวมหมวก หน้าอาจมีสีขาวทั้งหมด หรือเหมือนสวมหน้ากาก หรือมีแถบสี หางเป็นพวงโค้งไปบนหลัง ลักษณะนิสัย เป็นสุนัขที่มีนิสัยขี้อ้อน เป็นมิตรและซื่อสัตย์ อาจจะดื้อบ้างในบางครั้ง จึงอาจไม่ฟังคำสั่งบ้าง เว้นแต่ได้รับของรางวัลมาล่อใจ พวกเขามักอารมณ์ดีเมื่อได้อยู่ร่วมกับมนุษย์ ทว่าเจ้าของจำเป็นต้องฝึกให้เข้าสังคม เพื่อที่พวกเขาจะอยู่ร่วมกับสุนัขตัวอื่นโดยปกติสุข เห็นพวกเขาตัวใหญ่อย่างนี้ กลับเป็นน้องหมาที่ต้องการความรัก การดูแลเอาใจใส่สูง เป็นมิตรแม้แต่กับคนแปลกหน้า ไม่เห่าพร่ำเพรื่อ ออกจะเคลื่อนไหวเชื่องช้า แม้จะมีนิสัยมีความเป็นตัวเองสูง เช่นเดียวกับไซบีเรียนฮัสกี้ แต่ถ้าว่าพวกเขาไม่ hyper ทำร้ายสิ่งของ ทะลึ่งตึงตัง แสบเท่ากับไซบีเรียนฮัสกี้ครับ การดูแล เนื่องจากพวกเขามีขนที่ดกและหนา จึงต้องได้รับการดูแลขนเป็นพิเศษ โดยการแปรงขนวันละ ห้า นาที อลาสก้ามาลามิวเพศผู้จะผลัดขนปีละหนึ่งครั้ง ส่วนเพศเมียปีละสองครั้ง แต่อย่างไรก็ดี พวกเขาเป็นสุนัขที่ไม่มีกลิ่นตัว จึงไม่จำเป็นต้องอาบน้ำบ่อยจนเกินไป ข้อควรจำ ผู้เลี้ยงควรมีเวลามากพอ ที่จะพาพวกเขาไปปลดปล่อยพลังงาน ทำกิจกรรมกับครอบครัว อาลาสกันมาลามิวตัวใหญ่มากๆ ถ้าไม่ระมัดระวังเป็นอย่างดี อาจจะทำให้มีน้ำหนักเกินได้ครับ เป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเจ้าตัวใหญ่ขนฟูอาลาสกันมาลามิวไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ ครั้งหน้าจะเป็นสายพันธุ์ไหนนั้น อย่าลืมกดติดตามเพจ Dog In กันนะครับ สวัสดีครับ